เด็กๆเราเริ่มใหม่จากการทักสวัสดีเลย ก่อนเข้าเรียนวันนี้เด็กๆสวัสดีแม่ครูหรือยังคะเด็กๆพนมมือขึ้นมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
ต้องทำ
พร้อมกันแล้วเริ่มเลยตัวที่หนึ่งเมื่อกี้
กลางเนี้ยแล้วก็กลางนี้
เด็กๆคะ
เด็กกากา
เด็กวางนิ้วลงแบบนี้ โดยนิ้วหัวแม่มือของเด็กๆกางออก เด็กๆกางออกนะ
เอามันโดนแต่
ตอนนี้ต้องรบกวนผู้ปกครองแล้วแหละค่ะ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเนาะลูกเนาะ โอเค จากนั้นให้นักเรียนใช้ดินสอก่อน ใช้ดินสอนะคะ วาดไปตามร่อง ตามร่องของนิ้วมือที่เด็กๆวาง โอเค เด็กๆค่อยๆทำนะจ๊ะ เราไม่รีบนะลูกนะ ไม่รีบเนาะ หัวแม่มือของเด็กๆกางออก
แล้วของฉัน
ทำไมครูฟังได้แต่ครูปกครอง
มา ได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะ ตัวที่หนึ่งนักเรียนจะได้ในลักษณะนี้ พอเป็นรูปร่างแล้ว นักเรียนสามารถ
เรา ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ใช้
มือน้องเล็กอ่ะ
ของเรา วาดทับได้เลยเพื่อความสวยงามนะลูกนะ
ดูของเข้าตังค่ะแม่ครู
เด็กๆได้ไหมคะ
ดูของแม่ อ๋อ น้องต้องทำอย่าง ตรงกลางออกอย่างนี้กลางตรงตรง
อ่ะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะลูกนะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้แบบนี้หรือยัง
ให้ทำนิ้วมือจากนกไหม
เด็กๆอย่าหุบมือนะ หัวแม่มือไม่หุบนะลูกนะ หัวแม่มือกลางออกนะ
อย่างนี้ใช่ไหมน้องก็ทำอย่างนี้มา
อ่ะ เด็กๆได้ลักษณะเหมือนแม่ครูหรือยังลูก
เดี๋ยวรอกันรอ
กลางครับ
อ่ะ อ่ะไม่รีบไม่รีบลูกเด็ก ๆ เด็กๆค่อยๆทำงานศิลปะเขาต้องใจเย็นนะลูกนะ อันนี้เป็นการฝึกเอ่อสมาธิของเราไปด้วย นะคะ
ลูก
เด็กๆจะได้พัฒนาเอ่อสมองทั้งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาเลย
คุณครูบอกว่าให้เด็กๆพัก
มันทำไมไม่เหมือนแม่ครู ของเข้าตังครับ
ทำไม กลางออก เด็กๆกลางกลางออกนะลูกนะ เหมือนไหมคะ เหมือนแม่ครูไหมอ่ะ เอาใหม่เนาะ
อืม
ทำไมนิ้วมือนี้สั้นๆจังเลย
ตัวเล็กตัวเล็ก
เด็กๆจ๋าเด็กๆวางในลักษณะแบบนี้
นิ้วมือพี่ปลาใหญ่เนี่ย
ไม่ต้องเอามือน้อง
สี่นิ้วจะอยู่เรียงกัน แล้วหัวแม่มือของเด็กๆจะกางออก เออแล้วเด็กๆใช้ดินสอนะลูกนะ
ให้ ทำมีจิ
เด็กๆใช้ดินสอนะคะ
ไม่เอา
ดินสอลากตาม
อุ้ย
อ่า
เอาสี
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค แล้วค่อยใช้เคมีในการลากนะลูกนะ
ไม่ติดเคมีเหรอ
เดี๋ยวนะเราไม่มีเมจิก
ค่อยๆวางไปตามร่องของเราเนาะ
อะไร
รอแป๊บนึง
ชี้ชี้
แล้วเขียนข้าวอ่ะ
อาชี้เอามือทาบลงแล้วก็วาดมือไหมลูก
กุ้งเต้นจ๋า
เอามือวางลงกระดาษ
เหมือนเป็ด
หนู
แล้วก็เอา
เหมือนเป็ด
เอาดินสอเขียนตามเส้นมือแหม
เต้นหลุดใช่ไหม
เหมือนเนี่ย
เพราะกุ้งเต้นมา
เอามือกลางใส่กระดาษแล้วก็เออนั่นแหละนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละลูก
เอ็มานะ
เด็กๆได้หรือยังคะ
กลางมือลงกลางมือลง
เข้าตา
จะอยู่ในลักษณะนี้นะลูกนะ
ทำเหมือนคุณครูเออนั่นแหละลูก
เอาสี
กุ้งเต้นได้ไหมลูกกุ้งเต้นได้ไหมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกุ้งเต้นทันไหมลูก
ก่อนลูกรอแม่ครูก่อนแม่ครูเขา
กุ้งเต้นทันไหมคะ
วางมือวางมือบอกมือ
สาธุได้ไหมลูก
ค่ะคุณเต้นเพิ่งมาค่ะคุณครู
สาธุได้ไหมครับว้า
ดูน้อง
โอเค
ว
ก่อนนะ
แล้วสาธุได้แล้ว
สาธุได้แล้ว โอเค
บอกกุ้งเต้นก่อนกุ้งเต้นจ้ากุ้งเต้นกุ้งเต้นวางมือบนกระดาษ
โอเคน้องพอสได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววางมือเอาขอรูปใหม่ขอรูปใหม่
กุ้งเต้นขาหนูเปิดกล้องลูก
หลุดเลย
หลุดเลยอ่ะ
รีบไป
กุ้งเต้นจ๋ากุ้งเต้นวางมือแบบนี้ลูก
หลุดเลย
อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเนาะเพื่อนบางคนเข้ามาอ่ะโอเคต้นข้าวก็เพิ่งเข้ามา โอเคนะ
อย่างนี้ออก
โอเค
เขาไม่อยากสวย
กางนิ้วออกในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆใช้ดินสอ ใช้ดินสอนะลูกนะ อันนี้มันไม่ลื่นดินสอเอาแม่ครูพรค่ะ
โอ้ยเอาเอา
ว่าดิ
เด็กๆวาดไปตามนิ้วมือของเรา เด็กๆเพิ่งที่เข้าเอ่อเพิ่งเข้ามานะคะลูก คนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ อ่า
เก่ง ไว้นี่ตังไว้อ่า
เราไม่รีบนะ เราไม่รีบนะลูกเนาะ เราจะรอเพื่อนนะคะ โอเค กุ้งเต้นได้หรือยัง กุ้งเต้นจ๋า หนูทำมือใหม่ กุ้งเต้นดูมือใหม่ สี่นิ้วของกุ้งเต้นจะอยู่ในลักษณะติดกัน
ตอน
ตอนนี้แม่ครูเห็น
ให้น้ำตาลใส่
กุ้งเต้นเปิดกล้อง น้องกุ้งเต้นเปิดกล้อง โอเค กุ้งเต้นจ๋า สี่นิ้วของหนูจะอยู่ชิดกันแบบนี้ลูก
ไปต่อเหรอ
โอเค
ทีนี้ติดกัน
สี่นิ้วติดกัน จากนั้นหัวแม่มือกลางออกให้เขาอยู่ไกลๆเพื่อนเลย
ทำ ได้แบบ
พี่ปายนี่มันนิ้วพี่ปายเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะน้อง
แล้วเด็กๆจะได้ในลักษณะ
วัน
ทำไม
แบบนี้
นี้ แล้วพี่ปายมันก็อย่างสิ
โอเคเด็กๆวาดเลย
ทำไมนิ้วโป้งของน้องคือใหญ่เกิน
อ๋อตกแต่งมัน
จากนั้นหมุนจากนั้นหมุน
จากนั้นเด็กๆหมุนกลับมา
ไม่
หมุนกลับมา
หมุนกลับ
ให้อยู่ในลักษณะนี้
หมุน
เพราะด้านบนของเขาจะ
เลย
เอามาที่
เป็นตัวเป็นหัวของเป็ด
เป็ด
เอาอันนี้ซะปุ่มๆ
สวย
หัวเป็ด
แต่ไม่สวย
วาดให้มันติดกัน
เด็กๆจ๋า
ไม่เป็ด
จากนั้นเด็กๆจะลากตัวที่เขาอยู่ตรงนี้ลูก เด็กๆลากลงมา ให้เขาติดกัน
ของสัตว์ตรงนี้
ผมพาทำอย่างเพิ่ง
ทำเป็นโค้งๆหน่อยนะคะ เขาจะเป็นท้องเป็ดนะลูกเนาะ จะอยู่ในลักษณะนี้ อ่า จะอยู่ในลักษณะนี้
ทำปากเป็ดด้วย
เป็ด
เด็กๆหมุนนะคะ เด็กๆลากลงมาทำเป็นโค้งๆนิดนึงนะลูกเนาะ เพราะเขาจะเป็นท้องของเป็ดเนาะ อ่า
อ๋อ
ได้ในลักษณะนี้หรือยังเอ่ย
แล้ว
ต่อวัดก่อนแล้ว
พี่ดาดูเป็ดน้อง
โอเค ต่อไปเด็กๆคะเป็ดของเราจะเริ่มมีปีก มีปีกสามปีกอยู่ด้านล่าง
ว่ากี่อัน
โอเคเนาะ อ่า
ทำอีกขาหนึ่ง
เป็ดเรามีปีกแล้วค่ะ
ไม่ต้องเอานี่ลง
มีปีกหรือยัง
อยู่ที่นี่ เนาะตรงนี้
เสร็จแล้ว
ทำใบสีมัน
จ้า ต่อไปเป็ดของเราจะมี
พี่ปลายเป็ดเสร็จแล้วเป็ดขา
แล้ว
คิ้วเด็กๆค
คน
อ๋อ
ะเป็ดของเราจะมีคิ้ว
หรือว่า
แล้วเป็ดของเราจะมีตาก
ไม่ใช่
ลมๆ ตากลมๆนิดนึงเนาะโอเค
เราเป็นแม่ครัวใช่ไหม
สวย
อ่า เพิ่มลูกกระตา
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ต่อไปลูก
กาไม่ต้องแหล่บอกออกมีโคงมีหอยปูปลา
เอาใหม่ค่ะ เราจะลากโค้งๆลงไปแบบนี้
กาบกาบกาบ
มันปากมัน
นั่นเอง
มองไม่เห็นของคุณครู
ว่าที่สาธิต
เขาบอกเขา
เลย
ไอ้
อะไร
เอาระบายสีเอาสีไหนเป็ดสีเหลือง
แดงก่อนแดงก่อน
ต่อไปเป็ดของเราเหลืออะไร
แดงมา เอาเหลือง
อืม นี่ไงเหลือง
เหลืออะไรคะ
เหลืองกับเขียว
เป็ดของเราเหลืออะไร
นั่งโต๊ะหนึ่งครั้งอ่ะ
เหลือเด็กใส่ภาษาอังกฤษด้วย
อันนี้คือภาพเราเอียงไง
มาทางไง
ไม่ลอง
ภาพเราเอียงเลยนะ
เออ
เนี่ยภาพเอียง
ต้องขอเข้าหา
น่ะจนเข้าไปปากไปไหนแล้วน่ะ
มาทางติดกัน
ว่า
เด็กๆคะยากไหม
ลองแบบนี้ก่อน ระบายปาก
เสียงแม่ครัวทำไมไม่ได้ยิน
ต่อไปเป็ดตัวนี้ให้นักเรียนลง
นี่คือเขาว่าแบบจับหัวเฉย
และเสร็จแล้วปาก อีกาปากเป็ด
แล้วไปเนี่ย
ครูไหมลูก
อยาก
ได้ครับได้แล้ว
ใบได้ดีมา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 โม
มา
แล้ว
ดีชาก็
แต่แป๊บนึงเดี๋ยวดูซิให้
ไม่หน้ามูกา
อีกหนึ่งรอบนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้ว
ปาสุ
โอเค
สุปฏิมาราลู
ใส่ใส่ตา
สุปฏิมา
เออเดี๋ยว
อ่านะคะ มีตากลมๆ
มีไป
ครับ
ปากของเขาคล้ายๆสามเหลี่ยมไหม
เอาสีไหนต่อไป
เอาสีส้ม
สีส้ม
คล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ
เดี๋ยวพี่ไปหลังไฟ
ทำลูกก็จะลงมาเลย
ต่อไปแมวหมา
ทำไมไม่เอา
ลงแล้วค่อยไล่
ใจเย็นใจเย็นใจ
นี่แหละ
เป็ดตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึงนะ
ก็
มันต้องเขียนต่อแล้วนั่น
ลูกนะ โอเค
ต้องโค้งใหม่
เด็กๆลงสีได้เลย
มันออกแล้วไง
อ่ะ
อ่ะต่อไป เด็กๆได้เป็ดหรือยังคะ
สุมาทุมานาลูทรงทุหิมามี
เด็กๆได้เป็ดหรือยังคะอ่ะเป็ดโชว์ให้เด็กๆ
ตีใช่ไม่ใช่เลยตีสุวัน
แม่ครูหนูได้ปิดแล้ว
เด็กๆอย่าเพิ่งระบายสีลูกเดี๋ยวแม่ครูจะพาไปลุ้นตัวที่สอง
เฮ้ย สวยอ่ะ
เสือ
เรายังมีตัวที่สองอีกนะวันนี้เด็กๆทำไม่ได้แค่เป็ดนะลูกนะแต่เด็กๆจะได้มาทั้งสวนสัตว์เลย
ถามอ่ะ
เป็นเทคนิคง่ายๆใน
ไม่
มาดาน้องระบายให้ปากก็พอ
การ เพิ่มทักษะในการวาดของเด็กๆนะคะ
ไม่ลำบากอีก
โอเคเนาะ
สวัสดีนะโค
ได้กันหรือยังจ้าทำไมไม่ชมแม่ครูเลยอ่าเข้ากล้องได้แล้วจ้า
พี่ไปลูก
เข้าตังเสร็จแล้ว
ตั้ง
อ่ากุ้งเต้นได้แล้วไหนคะมีใครจะโชว์แม่ครูไหมว่าเป็ดใครสวย
ชมแม่ครัว
สาธุครับเสร็จยังเอ่ยเลอาน้อง ภูผา
ทับทิมเสร็จแล้วทับทิมเสร็จแล้ว
ภูผาครับ ว้าวน้องพีชเสร็จแล้วพีชทำไมหนูทำน่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารักจังเลย
เหมือนหนูเลยค่ะ <laughs> ทำไมเป็ดตัวนี้เหมือนน้องพีชจังเลย หนูทำเองเหรอ ว้าวโอเคมองเห็นแววและแมวมองและ อะตอม
เขียนอะไรของพี่ไป
ไหนจ๊ะ
มันเป็ดน้อย
ว้าวมันสะท้อนนะลูก
เนี่ย
โอเค โอเคโอเคสวยสวยสวยลูกสวย ตอม <laughs> ข้าวตัง อันนี้ของข้าวตังไหมลูก
ไม่สวย ครูคะเสร็จแล้ว
ว้า วสาธุได้ตัวอ้วนเหมือนแม่ครูเลย
บ๊ายบาย
ไหนจ๊ะพอเทียนฝ้ายเสร็จไหมลูก
น้องตัง มา
ชมพูเสร็จแล้วว้าว เป็ดมันก็จะมีตัวอ้วนตัวผอมไปตามนิ้วมือของเด็กๆนั่นแหละเนาะแม่ครูอยากเห็นเป็ดน้องขวัญจังเลยไหนดูซิคนตัวเล็กๆ
มาโชว์ให้แม่คนเลย ไม่
น้อง
เป็ดจะเป็นยังไง
อยากโชว์
ไหนขอดูของคนตัวเล็กหน่อยขวัญจ๋าชูหน่อยลูก เสร็จไหมน้องขวัญเสร็จไหม
แต่ทีนี้หนูรู้จัก เขียนเธอทีสิ หนูก็นี่แต่เธอเฉย
ครูผาแม่ครูอยากเห็นของครูผาจังเลย
ดังๆลุกขึ้นมานั่งนะ
ผู้ผาหายไปไหนเนาะตีของตีได้เป็ดตัวใหญ่ไหมลูกแม่ครูขอดูหน่อย ว้า
นั่งลงดีๆ
วของทัพทิมก็สวย
ปลาจะว่าแบ็คโฮ
เนี่ยเนี่ยให้อีกดู รอให้แม่คนดูก่อน
โอเคนะคะ เด็กๆคะแม่ครูขอพาไปตัวที่สองเลยนะ
อ่านทำตัวที่ อย่าเพิ่งวาดอย่าเพิ่งวาดค่อยวาดแม่โคโอเคไหม
คะ ต่อนะ
อืมจะ
เมื่อ
ไม่
อันนี้กลางลง
ทำไม่เป็น
อันนี้กลางลงจะบอกนี่
เดี๋ยวเด็กๆดูมือแม่ครู
ก็
เด็กๆกางมือนิ้วออกแบบนี้
เออเออ
กางนิ้วออก
วิช่วย
จากนั้นเขาใช้นิ้วกลางในการหักลง
เดี๋ยวนะ
เด็กๆหักนิ้วกลางลงหนึ่งอัน
ดูแม่โคทำ
นี่
ทำไมคอมันใหญ่จังอ่ะ
หักนิ้วกลางลงหรือยัง
มาว่า
อย่างนั้นใช่ทำไม่ถูกต้อง
ลูก หักลงแล้วเด็กๆวาดตามเลย
ต้องเป็นหน้า เดี๋ยว
ฮะ
เขียน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมัน
เด็กๆวาดไปตามนิ้วของตัวเองน
แค่ผู้ผ่าน
อย่าโกงตรงนี้
ะ
พูดดัง
สิ
เวอร์บอกว่ามันเจ็บนิ้ว
ไม่เกี่ยว
ว้าว โอ้บ้า
เด็กๆได้หรือยังคะ
ๆถามมองติด
กลาง
เรื่องใหม่
นี่
พี่ร้านนะ
นี่มันซ่อง
นี่
เด็กๆทำคอลงมายาวๆ ได้ในลักษณะนี้หรือยัง ต่อไป นิ้วชี้กับหัวแม่มือ จะเป็นหูของเขา เด็กๆทำเป็นสามเหลี่ยมลูกสามเหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย อ่า ฝั่งนี้ก็จะมีสามเหลี่ยมเหมือนกันลูก เป็นหูของเขา <laughs> ต่อไป ระหว่างคอของเด็กๆนะคะ คอของเด็กๆจะทำแบบนี้นะลูกนะ จากนั้นเพิ่มรูจมูกของเขา แล้วเมื่อกี้เขามีลิ้นเล็กๆ เขามีลิ้นเล็กๆนะคะ ลิ้นของเขานะลูกนะ แม่ครูได้ลิ้นแล้วนะ <laughs> ต่อไป ต่อไปเด็กๆจะทำวงกลม
ตาใหญ่ๆ
วงกลมสองวง
ตาใหญ่ๆ
วงกลมสองวง เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นมือแม่ครูบังนะลูกเนาะ สอง สองอันติดกันนะลูกนะ วงกลมสองวงติดกัน จากนั้นเด็กๆใส่คิ้ว ว้าว ได้เป็นลักษณะของยีราฟหรือยังเอ่ย
เอาสีมาระบายเป็นสีเหลือง
อันนี้เพื่อมองเห็นความแตกต่างเนาะลูกเนาะ อันนี้จะเป็นหูของเขานะลูกนะ หูนะคะ หูนี้เด็กๆใส่สีน้ำตาลนะลูกนะ เราอาจจะไปกันค่อนข้างเร็วนิดนึง เด็กๆอาจจะสับสน คุณครูรบกวนผู้ปกครองนะคะ รบกวนด้วยเนาะ แต่ถ้าเปิดเทอมยังไง เดี๋ยวแม่ครูจะพาเด็กๆทำย้อนหลังในคาบชั่วโมงของวิชาศิลปะนะลูกนะ แล้วเราจะมาย้ำกันอีกทีหนึ่ง อ่าเพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจในการวาดแล้วก็เทคนิคในการใช้สี เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาเรียนในคาบศิลปะอยู่นะลูก วันนี้เราอาจจะค่อนข้างไปกันเร็วนิดนึง อ่า เราได้หูของเขาสองอันแล้วสองข้างแล้วค่ะ สองข้างแล้วนะคะ
หูอยู่นี่หูอยู่นี่เอาตาอยู่นี่
อันนี้
หลอกมันเข้าไป
เขาจะมีลักษณะสองหูอยู่ใกล้ๆกันนะลูกเด็กๆเคยเห็นยีราฟไหม เอออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขา สีส้มไหมฮะ เขาเล็กๆ
อันนี้หูอันนี้ตา
หมดเลยเนาะ เด็กๆคะยีราฟเขาจะมีลายด้วยเนาะ แม่ครูก็อยากพาหนูวาดทั้งตัวนะลูกนะ แม่ครูจะพาทำทั้งตัวเลยเดี๋ยวเปิดเทอมก่อนแม่ครูจะพาทำให้เป็นสวนยีราฟเลย ค่อยๆทำนะจ๊ะ ค่อยทำนะ เด็กๆก็ค่อยๆลงสีไปนะลูกเนาะ อ่าเดี๋ยวแม่ครูจะพาเรียนเทคนิคการใช้สีที่อสามเราจะใช้ดินสีไม้ นะคะสีไม้เขาจะมีในลักษณะการลงสีอยู่ว่าถ้าเราจะลงสีให้สวยเด็กๆจะต้องระบายสีไปในแนวเดียวกัน เดี๋ยวแม่ครูจะเสริมให้เนาะ เดี๋ยวแม่ครูจะเสริมให้นะคะ
คุณครู
เด็กๆอยากได้ตัวที่สามหรือยัง อยากได้ตัวที่สามหรือยังเหนื่อยหรือยังคะ เวลาก็จะหมดแล้วลูก
ปลายตัวนึง ง่าย ไหม ง่ายจ้า
ไม่ค่ะ
โอเค เด็กๆคะก่อนลากันวันนี้แม่ครูขออีกตัวหนึ่งเด็กๆเอากระดาษ เอ สี่ ขึ้นมา ขออีกตัวหนึ่งก่อนจากวันนี้ อ่ะ ว้าวของสาธุทำไมน่ารักจังเลย
<laughs> โอ้ยน่ารักจริง
เออน่ารักมากเลยไหนไหนโชว์เพื่อนใหม่อีกสิลูกสาธุ ว้าวเป็ดสีเหลืองด้วยนะจ๊ะยีราฟยีราฟลูกยีราฟ
งั้นเองคงจะมีลาย
อันนี้นิ้วของสาธุใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เหมือนตัวเองมากเลย
น่ารักน่ารัก
ว้าวว้าวโอเค
มีใครโชว์อีก
มีใครโชว์อีกไหมลูกไหนไหนไหนมีใครมีมีมีใครทำได้แบบนี้ไหนไหนครับคอส
โอ้โห คอยาวมาก
อาร์ตของน้องพีท
โอ้สวย
ว้าวเหลือแค่ตัวเด็กๆคะเด็ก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 ส่งการบ้าน
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้ให้แม่ครูด้วยนะ
ส่งการบ้าน
อ่ะ
โอ
โอเค้
สวยสวย
ป้า หนูไปทำก้อนเมฆใส่ตั้งแต่ตอนไหนลูกพีท
สวยสวยใครอีก
สุดยอดมากเลยไหนไหนใครมีโชว์อีกไหมลูกเห็นไหมเด็กๆก็เริ่มเข้าใจง่ายๆเทคนิคง่ายๆในการวาดรูปสัตว์นั่นเอง
ในใครโชว์อีกใครโชว์
มีอีกหลายตัวเลยนะลูกมีอีกหลายตัวเลยเดี๋ยวแม่ครูพาทำไปเนาะ ไหนคะ อันนี้ใครเนาะนี่ทับทิมชมพู่โอเคไหนลูก ว้าว
โอ้ยน่ารักจังเลย
สวยสวยลูกเหลือลงสี มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะโอเคเด็กๆคะแม่ครูขอตัวสุดท้ายวันนี้ เด็กๆเอากระดาษขึ้นมา ตัวนี้ง่ายๆ ตัวนี้ง่ายๆ เด็กๆกางมือออกทั้งห้านิ้ว เออ กางนิ้วออกในลักษณะแบบนี้ แล้วเด็กๆวาด เออโอเค อ่ะทำค่ะ อ่ะเด็กๆลากตาม เด็กๆลากนะคะ ตามนิ้วมือของเด็กๆที่เด็กๆกางออก โอเค แล้วเด็กๆจะได้ในลักษณะแบบนี้ เอาอันนี้ มองไม่เห็นนะ ลากลาก อันนี้เป็น <laughs> เด็กๆคะอ่ะเด็กเด็กเด็กก็ลากเอาดินสอเคมีลากทับนะลูกเนาะเพื่อความชัดเจนนะคะ มาลุ้นกันว่าตัวสุดท้ายของเด็กๆจะเป็นอะไรกัน
เป็นคือกันบ่ บ่ได้มันเป็นอันนี้สะดุดนั่น
อ่าเด็กๆทำโค้งๆแบบนี้นะลูกนะ มันจะเป็นลักษณะของปากเขา เป็นปากอะไรไม่รู้แหละ ว้าว มาลุ้นกันมันจะเป็นตัวอะไรเอ่ย
อ่าด้วย
อ่า เด็กๆคิดว่าเขาจะเป็นอะไร
ไม่รู้ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
เออ
มีคิ้วด้วยค่ะล่าสุดเขามีคิ้วด้วยลูก
เอาจะเอาของพี่ได้ยังไง
เด็กๆจ้าเขามีคิ้วด้วย
เออ
ว้าว ต้องเป็นปลาตัวแม่แน่ๆเลย เด็กๆพอจะมองออกหรือยังว่าเขาเป็นตัวอะไร <laughs> แม่ครูเสร็จแล้วนะ เด็กๆขาตัวอะไรเอ่ย ง่ายไหมตัวนี้
ประกาศ
ปลากราฟถูกจ้า
ใช่ไหมใช่ปลาไหม
ตลกอะไร
เด็กๆขาง่ายไหมคะตัวนี้
ไม่มีเหรอ ตรงนี้โม่
ปลาไม่รู้แหละแม่ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นปลาอะไรนะคะลูกแต่ว่าเขามีหางที่สวยมากเลย เด็กๆสามารถลงสีได้ตามที่ชอบ เด็กๆก็ค่อยๆลงสีนะลูกนะ อ่าเราใช้เวลาลงสีนะคะ พรุ่งนี้เด็กๆอย่าลืมตื่นไปทำบุญนะลูกนะ พรุ่งนี้ไม่ได้เข้าห้องเรียนนะคะ เป็นวันหยุดเนาะ เจอกันอีกทีวันพฤหัสนะคะ
ทำไม ระบายสีอะไรก็ได้เหรอแม่
ค่อยๆลงสีนะลูกนะ
ทำไมตรงนี้ ยัง
เด็กๆใช้ได้หลายๆสีเลยนะลูกนะ
แต่ในที่หนูทำมานี่ปลาดีดูดีกว่าตัวอื่นนะ
พี่พีชอยู่ไหนลูก
ตัวอื่นดูไม่ ยีราฟก็เหมือนตัวอะไรก็
แม่เรามาเขียน
ก็เป็น เลยอ่ะ
เอามาให้ดูดิ
นี่ไง
นี่ ดูสิ ปลา นี่ นี่ทำตอนเช้าให้
เด็กๆคะปลาแม่ครูมีหลายสีมาก เด็กๆเสร็จกันหรือยัง ค่อยทำนะลูกนะ
นิดนึงระบายที่
มีข้อสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียน
หนูจะ ต่อ ตรงนี้
วิสาเหรอ
ผู้ผาเสร็จไหมลูก ผู้ผาน้องได้ปลายัง
อันนี้อะไร
ไหน แม่ครูเบิงดูแม่ครูเบิงของผู้ผาดู น้องพีทแลดูตั้งใจมากเลย สาธุ
มันไม่เสร็จให้ระบายสีก่อน
ข้าวตังอะตอมป้าดอะตอมตั้งใจมากเลยทับทิมไปไหนเนาะ
เออระบายสี สีมันอยู่ไหนหมด
ทิมไปไหนเนาะชมพูหนูได้ไหมลูก ชมพูชมพูไม่ได้ปลาเหรอ ชมพูไม่ได้ปลา
เดียว
โอ้สีเดียวอะไรดู
เหรอลูก ทำไม
ดูไม่เคยทำ
ทำไมชมพูไม่ได้
ตาเขียวอะไรก็ค่ะ
ชมพูกลางมือออกสิลูกแล้วหนูก็ค่อยๆทำ
ไม่ต้องระบายก็ได้ไง
ข้าวกล้องไปไหนเนาะ อาชีทำได้ไหมลูก ชี้ทำได้ไหมครับ ครูผาทำไมหนูหันหลังให้แม่ครูล่ะ ครูผา หันหน้ามาแล้ว <laughs> ต้นข้าว ต้นข้าวไปไหนลูก จ๋าต้นข้าวได้ได้ไหม
ใช่แต่นี่หมด
โอเค น้องขวัญเสร็จไหมลูก
เหมือนเป็นธรรมดา
เสร็จไหมคะ
แต่มัน
<laughs>
เป็น
ว้าวสวยสวยสวย มีใครจะโชว์ฝีมือไหมเอ่ยว้าวของชมพู่
ต่างเลย มันยังมันคนละว่าอะไรเนี่ย
น้องพีทต้องชอบวิชาศิล้ปะแน่ๆเลย
โอ
พีทหนูชอบวิชานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูชอบวาดรูป
อ๋อโอเคไปกับแม่ครูได้เลย
ไม่เป็นไร
อ่าปลาของเราก็จะเริ่มมีสีสันและลวดลายมากขึ้นนะลูกนะ
ไม่เลยเนี่ย
เอาสีผสมมาลงเขาผสมกันนะ